ดีต้อนรับเข้าสู่ซีรีส์ตอนที่หนึ่งเลยว่าตอนที่หนึ่งมันจะเป็นยังไงหนึ่งมันจะเป็นยังไง
ก่อนจะดูกดติดตามให้ด้วย
เฮ้ยนี่ฉันอยู่ที่ไหนเนี่ย ฉันอยู่ที่ไหนเนี่ย ตอนนี้คุณอยู่ที่ประเทศไทย เฮ้ยฮัลโหลฮัลโหลมาอีกอันหนึ่งค่ะเหรอโอเคงั้นฉันก็ต้องพักบอกมันนั่นล่ะ โอเค พวกเราจะให้คุณเล่นเกมนะ ฉันก็จะให้ฉันเล่นเกมเหรอ ฉันไม่เล่นหรอกก็ไม่นอนนะ เฮ้ย คุณจะให้ฉันเล่นเกมใช่ไหมคุณให้ฉันเล่นเกมอยู่ดีใช่ไหมเฮ้ย ขอโปรดทราบด้วยตอนนี้คุณต้องไปที่ห้องเล่นเกม เดี๋ยวนี้ภายหนึ่งร้อยวิแกผมกำลังไป เข้ามาแล้วครับโอ้ทำไมที่นี่มีเครื่องเล่นเกมเยอะจังเลยเนี่ยอะอะไรนะ ฉันต้องเดินเข้าไปในเครื่องเล่นอันใหญ่เหรอเนี่ยเข้ามาแล้วฮะฉันต้องเข้าไปในอันสีดำเหรอลองจำใจก่อน โอเคเข้าไปแล้วนะหนึ่งสองสาม จบแล้ว